ที่ M Theater ครับ
อ่าใช่แล้วนะคะซึ่งก็
ตรงเพชรบุรี เราจะเล่นทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์มีสองรอบครับผมใช่ครับตอนนี้ก็คร่าวๆโดยประมาณนะฮะถึงเวลานี้แต่ถ้าถึงเวลาเวลาโชว์จริงๆแล้วเนี่ยมี การให้การต้อนรับที่ดีกว่านี้ก็อาจจะเพิ่มรอบได้ครับ
ใช่ค่ะแล้วราคาบัตรก็มีอยู่ตั้งแต่ แปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย แล้วก็ใกล้ชิดกับเราที่สุด สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ใช่แล้วค่ะ
เข้าไปจองบัตรได้ที่
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ใช่ วี booking dot com
สามารถซื้อได้แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะหรือว่าเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เร่ขายฝัน ดอท คอม
R E K H A I F U N
ใช่
ใช่ครับซึ่งเว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับละครเวทีเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเลย
นะครับ .com ที่สำคัญวันนี้ถ้าใครจองบัตรอยากจองวันนี้จองได้เลยครับเรามีบูธของ V Booking เนี่ยอ่า V Booking เนี่ยนะครับมาให้ทุกท่านได้จองบัตรกันเลยนะอยากดูรอบแรกก็ไปจองกันได้หรือเอารอบไหนเนี่ยบอกกันได้หมดเลยนะครับอ่ะท่านอื่นๆนะครับมีอะไรฝากทิ้งท้ายสุดท้ายครับน้องโบว่าไงคะ
เอ่อโบเชื่อว่าละครเวทีเรื่องเร่ขายฝันเนี่ยนะคะเป็นละครเวทีที่ จะ entertain ทุกคนมากๆแล้วก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกของโบนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าพวกเราทุกคนก็จะตั้งใจมากๆแล้วก็ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแล้วก็ ทุกๆคนรับประกันค่ะว่าออกมาจากโรงละครแล้วก็จะต้องยิ้มกับพวกเราแน่ๆค่ะ
นี่ทุกคนครับ
ค่ะก็นะคะก็ฝากละครเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะก็ มาชมกันเยอะๆดีกว่าค่ะก็มาเรียกไขฝันด้วยกันค่ะ
ครับบอยครับผมอ่าเชิญบอย
ครับผมละครเรื่องนี้เป็น เรื่องที่น่าติดตามมากๆครับก็อยากจะให้มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับพวกเราทั้งแปดคนจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน
ครับนัทครับเชิญครับ
อ่าก็รู้สึกว่าละครเวทีเรื่องนี้เป็นเป็นละครที่มีส่วนผสมหลายอย่างที่ที่น่าสนใจนะครับระหว่าง เอ เอฟ กับเฉลียง เวิร์คพอยท์กับทูแฟนเทเซียนะครับนักแสดงที่มีประสบการณ์มาเยอะกับนักแสดงหน้าใหม่อย่างเราที่มีส่วนผสมหลายๆอย่างที่นะว่าออกมาแล้วเนี่ยน่าจะลงตัวและน่าจะเป็นความฝันที่หลายๆคนต้องการจะติดตามครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ครับก็ไม่พูดเลยมากครับบอกตรงๆนะครับมาดูกันเยอะๆนะฮะก็เพราะว่าคนดูเยอะเนี่ยพลังของพวกเราก็จะเยอะนะฮะมาช่วยกัน แชร์ประสบการณ์ดีๆร่วมกันนะครับตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับตีครับ ว่าไงครับ
ครับจริงๆเมื่อกี้ก็อย่างคล้ายๆกับพี่นัทนะครับคือผมผมก็เป็นตัวแทนของ เอ เอฟ แล้วก็มีหลายๆคนนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ได้ไปสัมผัสดูกับเรื่องนี้นะครับว่า อยากให้รู้ว่าความสามารถของพี่ๆน้องๆ เอ เอฟ เราเนี่ยก็ ก็คิดว่าคงคงไม่แพ้ชาวต่างชาตินะครับ
อืม
โอท็อปนะเนี่ย
อืม
ทำได้แล้วเหรอคำพูด
โกอินเตอร์ไม่ใช่ชาวต่างชาติ
เดี๋ยวจะได้ไม่ได้ยังไงก็อยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจเยอะๆแล้วกันครับทั้งไทยใน เอ เอฟ แล้วก็แฟนเฉลียงด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับบอยครับผม
ก็เรื่องนี้ก็เป็นละครเวทีเรื่องที่สองของผมแล้วนะครับก็ผมจะตั้งใจทำให้มันดีที่สุดนะฮะหลายๆคนอาจจะคาดหวัง แต่ผมเชื่อว่าครั้งนี้ผมจะทำเต็มที่เต็มที่ ให้ทุกคน ครับ ทำเต็มที่ฮะให้ทุกคนไม่ผิดหวังครับ
แน่นอนครับผมเย้
ก็
พี่
ไม่ไม่อยากให้ทุกคนมาดูนี้จริงๆเพราะว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายของพี่บอยแล้วนะเพราะว่า อายุเกินแล้วฮะเรื่องอื่นนะเขาไม่รับนะ
ไม่จำกัดอายุไม่ได้เหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เอาเลยฮะเต็มที่เลยต้น
อายุเกินก็เปลี่ยนบทบาทได้ พี่เอกนะครับ
พวกเรารวมๆกันเลยครับโยครับ ครับก็ รับรองครับว่าเราก็จะเต็มที่ครับจัดชุดใหญ่ให้ครับก็รับประกันครับว่าทุกคนถ้าออกจากโรงแล้วก็อย่างที่พี่ตาหรือพี่พี่ได้พูดครับว่าจะต้องเต็มอิ่มแล้วก็ได้รับรอยยิ้มความสนุกสนานกลับไปที่บ้านอย่างแน่นอนครับ
เย่ อาโยอาโยอาโยปกป้องปกป้องลูกบ้านนิดนึงไหมฮะ
ท่านหน่อย ฮะอ๋อเนี่ยลูกลูกน้องบ้านผมโอ้ยังไงก็คือเมืองเนี้ยหล่อกว่าเมืองเอกเนกอยู่แล้ว และอีกอย่างนะครับละครเพลงเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเพลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ที่สำคัญก็คือผู้แสดงเนี่ยต้องร้องเพลง ที่มาเนี่ยร้องเพลงเก่งไหมครับ นี่ไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ดูไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับสุดท้ายครับผมผู้กำกับของเราครับพี่สังเชิญเลยครับ
ก็ฝากเอาไว้ว่าละครเร่ขายฝันนะครับเฉลียง The Musical นี่ แฟนๆเฉลียงนี่อิ่มเอมแน่นอน แฟนๆ เอ เอฟ นี่จะอิ่มใจได้ดูอิ่มใจมากแฟนๆทั่วๆไปนี่ต้องแบบว่า เป็นสุดยอดละครเวทีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
โดยพูดได้เต็มปากเลยครับ
นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับ The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical นะครับจะเปิดแสดงนะครับในวันที่ สองถึงสิบแปด ตุลาคมนะครับณ M Theater ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับบัตรมีราคา แปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับและ สามพันห้าร้อย บาทนะครับซื้อบัตรได้แล้ววันนี้เลยเรามีบูธของ V Booking เนี่ยนะครับเข้ามาจำหน่ายบัตรนะให้ทุกท่านได้ไปหาซื้อกันนะครับแฟนคลับทั้งหลายจองได้เลยนะครับหรือจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม นะครับหรือเข้าไปอัปเดตเรื่องราวต่างๆได้มีเว็บไซต์โดยเฉพาะเลยก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เร่ขายฝัน อาร์ อี เค เอช เอ ไอ เอฟ ยู เอ็น ดอท คอม นั่นเองนะครับเอาละครับแล้ววันนี้เราต้องขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวเหล่านักแสดงและผู้กำกับจาก The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical ครับ สุดท้ายนี้เราเชิญทุกท่านร่วมถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจัด blocking กันนิดนึงขอทีมงานนะครับนำเก้าอี้ออกนะครับเพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนี้นะฮะ